ก็เดี๋ยวก่อนเริ่มนะคะ เดี๋ยวหนูขอถามนิดนึงนะคะว่า ในห้องเนี้ยค่ะ มีสินค้าหรือว่ามีเพจ Facebook อยู่แล้วไหมคะ หรือเคยขายของมาบ้างไหมคะ เคยเนาะ เคยเคย ก็มีทั้งเคยและไม่เคยนะคะ แล้ว คนที่เคยอะค่ะ เคยยิงโฆษณาปะคะ เคยเนาะ เป็นยังไงบ้างอะคะ ที่เคยยิงไป เป็นไงบ้างเอ่ย ตอนตอนที่ยิงโฆษณาไปอะค่ะ จะ สอบถามมากกว่าซื้อ โอเค เดี๋ยวจะบอกว่าทำไม แล้วก็วิธีแก้ไขทำยังไง แล้วก็วิธีว่า คือการที่เราลงโฆษณาไปแล้วอะค่ะ สิ่งที่ผิดพลาดเนี่ยคืออะไร คือถ้าเห็นปุ๊บก็จะบอกได้เลยอะนะคะ โอเค คราวนี้ก่อนก่อนที่จะเข้าบทเรียนเดี๋ยวหนูขอแนะนำตัวนิดนึงว่าเป็นใครมาจากไหนทำอะไรมาแล้วบ้างนะคะ โอเค อันนี้เลยละกัน ก็ การศึกษาก็จบ วิศวะจุฬานะคะ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ Facebook เลย <laughs> ทำเพราะว่าชอบแค่นั้นเลย แล้วก็อาชีพ หลังจากที่เรียนจบอะค่ะ ก็เป็นนักวิจัยมาก่อน แล้วก็ทำนักวิจัยมาแล้วก็ไม่ชอบแล้ว เลิกเลยแล้วกัน ก็เลิก แล้วหลังแล้วในคือในระหว่างที่เป็นนักวิจัยอะนะคะ ก็มีการขายของออนไลน์ อยู่แล้วในในเว็บไซต์ Amazon เคยใครเคยซื้อของใน Amazon ไหมคะ ไม่เคยเนาะ คือเรื่องของเรื่องคือ Amazon เนี่ยค่ะ มันเริ่มง่ายในแง่ของการทำ dropship หนูก็ไม่ได้มีของอะไรสต็อกอะไรทั้งนั้นนะคะ ก็คือเราก็แค่ไปสั่งซื้อสินค้าจากร้านที่เขามีอยู่แล้ว แล้วก็ไปส่ง ใครสั่งก็ไปส่งแค่นั้นเอง คราวนี้วิธีการที่จะทำให้เราขายได้เนี่ย คือเราต้องขายแพงกว่าชาวบ้าน เพราะมันต้องมีส่วนต่างอะนะคะ เราต้องขายแพงกว่าชาวบ้านเขา ดังนั้นเราต้องมีเทคนิคในการที่จะทำให้คนเจอเรา ดังนั้นวิธีการเลือกสินค้าจึงสำคัญมาก วิธีการเลือกสินค้านะคะ หนูก็แค่ไปใน Amazon นะ แล้วก็ไปไปกดเลยว่า best seller แต่ละหมวดอะไรขายดี เราก็ขายด้วย แล้วเราก็เปิดหน้าร้านหลายๆ หลายหลายๆร้านนะคะทำให้สินค้าเราอะติดหน้าแรกให้ได้ แค่นั้นเองเราก็ขายได้แล้วค่ะ อืม ก็ทำ Amazon มาประมาณสิบปี แล้วก็เลิกค่ะ เพราะว่า Amazon แบน <laughs> ก็แบน account เรื่อยๆ เพราะว่าเขาไม่ไม่ไม่คือไม่สนับสนุนให้ทำ dropship นั่นเอง อยากให้ส่งสินค้าไปสต็อกกับที่ Amazon ก็เลยเลิกทำนะคะ แล้วก็พอหลังจากนั้นก็ มาทำเป็น มาทำช่อง มาทำช่องเอ่อ YouTube นะคะ ก็ทำคลิปลง ทำคลิปลงมาเรื่อยๆอะค่ะ คลิปคลิปที่ได้เรียนกันอะ คลิปที่อาจารย์วีส่งให้ เนี่ยฮะ ก็จะเป็นคลิปที่ที่สอนทั้งหมดนะคะ ก็จะมีประมาณ เอ่อเจ็ดสิบแปดสิบคลิปนะคะ อืม ก็ถ้าเกิดจำไม่ได้ก็ไปดูทวนได้ ซึ่งซึ่งแต่ละคลิปอะค่ะ มันจะความยาวประมาณห้านาที หรือถ้าบทไหนคือมันยากหน่อยก็ประมาณสิบ สิบห้านาทีไม่เกินนี้อะนะคะ แต่ว่าอันนี้คือจะเป็นลิงก์ ลิงก์วิดีโอจะเป็นลิงก์ที่แอบนะคะ คือไม่ได้เปิดเปิดเป็นสาธารณะแล้ว คือใครคือใครที่อยากดูคือต้องมาขอลิงก์ไปนะคะ พอทำพอทำช่องเสร็จแล้ว ก็เริ่มมีคนรู้จักขึ้นนะคะ มีคนรู้จักขึ้น ก็เริ่มมีคนให้ไป สอนส่วนตัวสอนคลาสแบบนี้ค่ะ พอเรียนเรียนจบ พอนักเรียนเรียนจบก็บอกว่าโอเค ไม่ยิงเองแล้วจ้างเลยละกัน ก็เลยกลายเป็นว่าช่วงนี้ค่ะ ก็จะมี ลูกค้านะคะ ที่มาจ้างให้ยิงโฆษณาเยอะมาก ยกตัวอย่างเช่น เอ่อ เช่นคลินิกคลินิก ศัลยกรรมเพจนี้ค่ะ ก็เจอหนูเนี่ยจาก YouTube ส่วนใหญ่อะลูกค้าจะเจอจาก YouTube ทั้งหมดเลยอะค่ะแทบคือแทบไม่ได้ยิง ad เลยอะไม่ได้ยิง ad หา คือเขาคือเขามาจากการที่เขาอะมาเรียนมาเรียนวิธีการยิงโฆษณา Facebook จาก YouTube ที่เราสอนไปอะค่ะมันมันเหมือนกับว่าตอนแรกคือเราไม่ได้คิดอะไรเราเราแค่แบบอยากทำอยากสอนหรือคือเราชอบในสิ่งที่ เออ เราทำจริงๆอะเราก็สอนไปสอนไปแต่เราทำอย่างสม่ำเสมอนะคะแค่ไม่เกินสามเดือนนะคะลูกค้าก็เยอะมากด้วยความที่เขาเข้ามาดูคลิปของหนูเนี่ยค่ะคือต้องบอกว่าเอ่อที่ที่ที่หลายๆคนบอกว่าเอ่อการหาลูกค้าออนไลน์เนี่ยค่ะต้องยิง ad อย่างเดียวอันนี้หนูหนูไม่ ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะคือออร์แกนิกก็ได้ค่ะแต่คือคอนเทนต์คุณต้องดีจริงกับกับอีกอย่างคือคุณต้องรู้จริงๆแล้วก็ให้คุณค่าคนน่ะได้จริงๆอะค่ะก็ จะมีคนแบบติดต่อมาค่อนข้างเยอะนะคะ อ๋อแล้วก็อีกหมวดหนึ่งคือที่ที่ทำอยู่สมัยก่อนก็คือจะเป็นพวกอสังหาริมทรัพย์อะค่ะ เอ่อก็จะเป็นขายที่ดินขายบ้านมือสองแล้วก็ขายอพาร์ตเมนต์โฮสเทลอะไรพวกนี้ค่ะ ก็ของใหญ่ๆก็ขายได้นะคะบน Facebook อะค่ะ โอเคแล้วก็เช่นเอ่ออันนี้สักคิ้วนะคะสักคิ้วก็เป็นนักเรียนก่อน พอเรียนไปแล้วก็ไม่ทำเองแล้วค่ะรับจ้างก็ให้จ้างให้ไปยิงเลยค่ะตอนคือตอนนี้ก็ยังทำให้เขาอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเราสร้างเดี๋ยว ประมาณห้านาทีเสร็จค่ะ เพราะว่าเพราะว่าต้องมีเพจเนาะไม่งั้นจะ ยิงไม่ได้แหละ โอเค มีมีท่านเดียวใช่ไหมคะที่ที่สองท่านเนาะ สามท่านโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราทำพร้อมกันนะคะเดี๋ยวระหว่างรอ เพื่อนเซตคอมเดี๋ยวหนูเล่า case study ให้ฟังดีกว่า คือณปัจจุบันเนี้ยค่ะ เอ่อ ถ้าเราถ้าเราสนใจจะยิงโฆษณา Facebook นะคะสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าเราอ่ะจะเห็น ad โฆษณาใช่ไหม ad โฆษณาที่ขายคอร์สหรือ ad โฆษณาที่รับจ้างทำโฆษณานะคะ เออ อยาก อยากจะอ่าให้ข้อคิด แล้วก็คำเตือนนิดนึงว่าคือด้วยความที่วงการนี้ค่ะ มันก็จะมีทั้งตัวจริงแล้วก็ตัวไม่ค่อยจริงเท่าไหร่ อยู่คราวนี้ คือถ้าเราอะนะคะจะไปจ้างเขาไปจ้างให้เขามายิงอะค่ะสิ่งที่เราจะต้องรู้เลยก็คือว่าเราต้องรู้ภาพรวมของการยิง ad ก่อน ไม่งั้นน่ะเราจะไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขาเซตให้เราอะมันถูกไหม แล้วที่เขาบอกว่าทำนั่นทำนี่ให้เราเนี่ยเขาทำให้เราจริงๆหรือเปล่า เราก็จะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง มันเหมือนคืออยู่กันคนละโลกอะนะคะ แล้ว ในคือในมุมผู้ประกอบการนะคะเขาก็จะมองว่าอ้าวลงโฆษณา Facebook ไปแล้วเจ็ดวันแล้วเนี่ยไม่เห็นได้ตังค์เลยอะไม่ได้ยอดเลยอะค่ะ ทำไง อ่ะเขาเขาก็จะไปถามคนคนที่รับยิงโฆษณาและทำไมไม่ได้ยอด คือ หนูเข้าใจนะคนที่เป็นเจ้าของเอ่อเจ้าของธุรกิจเนี่ยค่ะเขาเสียค่า ad ทุกวันสมมติวันละพันอย่างเงี้ยสิบวันหมื่นนึงแล้วเขาไม่ได้ยอดเลยอันนี้คือ เราต้องเข้าใจเขาว่าเขาลงทุนแล้วเขาไม่ยังขายไม่ได้อะนะคะคือต้องทำความเข้าใจว่า คือคนยิงอะค่ะ แม้ว่าจะไม่ได้ยอดภายในสิบวันที่ลงโฆษณาแต่คุณต้องบอกได้ว่าต้องแก้ยังไง ไอ้สิบวันที่ลงไปเสียตังค์ไปหมื่นหนึ่งเนี่ยต้องแก้ยังไงอะนะคะ เออโอเค เรียบร้อยไหมคะเดี๋ยวหนูพาทำนะคะ สร้างเพจ เดี๋ยว เดี๋ยวเล่าต่อ ก็เดี๋ยวเราเราเราสร้างเพจแป๊บหนึ่งนะคะก็ได้ไหมเอ่ย โอเค ได้ปะคะ ได้ไหมเอ่ย อ๋อโอเค ระหว่างรอนะคะ เดี๋ยวขอเล่าต่อนิดนึงคือพอพอเสร็จแล้ว คนยิงอะค่ะถ้าเกิดถ้าเกิดว่าไม่ได้มืออาชีพจริงอะก็จะดูไม่ออกว่า แล้วต้องแก้ยังไงที่ที่จะทำให้เขามียอดขายนะคะอาจจะแนะนำผิดหรือว่าอาจจะไปเพิ่มงบบอกว่าเออ จำนวนการเข้าถึงมันน้อยไปคนเห็นของสินค้าของคุณน้อยไปเนี่ยคุณต้องเพิ่มค่า ad สิซึ่งซึ่งจริงๆมันอาจจะผิดก็ได้คือคือจริงๆแล้วการเพิ่มค่า ad อะค่ะมันต้องเป็นทางเลือกสุดท้าย คือถ้ามันขายได้อะมันต้องขายได้ตั้งแต่ที่คุณลงวันละร้อยแล้ว วันละสองร้อยแล้วถ้าคุณลงวันละพันแล้วคุณขายไม่ได้ต้องมี something wrong แล้วค่ะ มันไม่ใช่ที่ค่า ad แล้วถ้าถ้า หนึ่งพัน ลงไป หนึ่งพัน หนึ่งวันเนี่ยจ่าย หนึ่งพัน แล้วยังขายไม่ได้อะคะเพิ่มเป็น สองพัน ก็ขายไม่ได้อยู่ดี เพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับค่า ad ที่อัดเข้าไปคือหลายคนเข้าใจผิดว่าเออสงสัยจะมีคนเห็นของเราน้อยไปอ่ะอัดตังเลย จริงๆแล้วเราคือเราต้องไปพิจารณาค่ะว่า เหตุผลที่เราขายไม่ได้เพราะอะไรถ้าเราพิจารณาจริงๆอะนะคะมันจะมีอยู่แค่สี่ factor เท่านั้นแหละ ที่ที่จะทำให้เราขายของได้แล้วก็ขายไม่ได้หรือขายดีนะคะอันแรกคือเราก็ต้องดูก่อนว่าสินค้าและ product ของเราเนี่ย เจ้าตลาดเนี่ยเขาขายเท่าไหร่และของเราแตกต่างจากเขายังไงนะคะคือถ้าสินค้าดีบริการดีโอเคข้อหนึ่งผ่านสองตัว content นะคะ content ที่เรา present ออกไปเนี่ยค่ะ ดีไหมดีพอไหม สามก็คือเทคนิคการยิงโฆษณาแล้วก็สี่ คือแอดมินค่ะ แอดมินหรือเซลล์เนี่ยที่คอยปิดการขายเนี่ย คุยยังไงคือถ้าลง ad ไปแล้วแล้วไม่มีคนทักเลยนะจ่าย หนึ่งพัน ไม่มีคนทักเลยนะแสดงว่าเซตผิดเซตโฆษณาเนี่ยผิดและยิงสเปะสปะมาก อันนี้มีปัญหาที่การยิงโฆษณา แต่ถ้า ยิงไปแล้วมีคนทักมาเพียบเลยเข้า inbox เด้งตึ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 ้งแล้วเข้ามาถามว่าราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่คะครับ พอทราบราคาปุ๊บแล้วก็เงียบไป อันเนี้ยแสดงว่า คุณน่ะไม่ได้คัดกรองคนเข้าแชทเนี่ยตั้งแต่ content คือคนอยากแสดงว่าคนน่ะอยากได้ของเราแต่ไม่มีความสามารถในการจ่ายที่ราคาที่เราอะตั้งไว้ เราจะต้องคัดกรองเขาตั้งแต่ content แล้วก็เขียนราคาไปเลยค่ะว่าเท่าไหร่ สมมติเราตั้งไป หนึ่งพัน เขาเห็นแล้วว่า หนึ่งพัน ถ้าเขาไม่มีความสามารถในการจ่ายเขาจะไม่เข้ามาพอเขาไม่เข้ามาปุ๊บเราก็ไม่ต้องจ่ายค่า ad มันกลายเป็นว่าถ้าเกิดเราไม่คัดกรองชั้นแรกเนี่ยค่ะ คนจะเข้ามาเยอะมาก คือถ้ามองในมุมดีคือสินค้าเราอะ work แต่แค่เรายังยิงผิดกลุ่ม เขาเข้ามาคือเขาจ่ายไม่ได้นั่นเองอะนะคะ ก็แค่ปรับว่าโอเค เดี๋ยวไปแก้คอนเทนต์ให้ใส่ราคาไปด้วยเลย พร้อมไหมคะ เดี๋ยวหนูสร้างเพจเนาะ เดี๋ยวเล่าต่อค่ะ <laughs> เพจ โอเค ก็เดี๋ยวสร้างเพจแป๊บแป๊บหนึ่งนะคะ ก็กดสร้างนะคะ แล้วก็เลือกเพจ มันจะมีให้เลือกค่ะว่าเราต้องการเลือกเพจประเภทไหน ธุรกิจหรือแบรนด์หรือว่าชุมชนหรือบุคคลสาธารณะนะคะ คือจริงๆแล้วมีหลายคนถามนะคะว่า เลือกสองอันเนี้ย อันไหนขายดีกว่ากัน มีคนถามนะ ไม่เกี่ยวนะคะ ไม่เกี่ยวเนาะ มันขึ้นอยู่กับ Product เราอะค่ะ ว่า Product เราเป็นประเภทไหนนะคะ อ่ะสมมติหนูเลือกเป็นธุรกิจและแบรนด์ละกัน อ่ะแล้วก็ตั้งชื่อเพจนะคะ แล้วก็เลือกหมวดว่าสินค้าเราอยู่หมวดไหนโอเคนะคะ ไปแล้วนะคะ ตั้งชื่อเพจ หมวดหมู่ ก็เลือก ก็เลือกตามที่สินค้าเราเราอยู่ในหมวดไหนอะค่ะ จริงๆ ถ้าเกิดว่าคือคือด้วยความที่วันนี้เราจะเน้นการสร้างโฆษณาเนอะคือหนูก็จะไม่ได้ลงลึกว่าชื่อเพจเนี่ยค่ะ ต้องควรที่จะตั้งยังไงให้ติด เอส อี โอ อะไรพวกนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คือจริงๆแล้วการนั่งชื่อเพจเนี่ยที่ที่ที่ดีอะค่ะ มีชัยไปกว่าครึ่ง มันก็จะติด เอส อี โอ ของของ Google ด้วยนะคะต้องเซตด้วยใช่ไหม ต้องเซตด้วยหรือเปล่าคะ
คะ
ต้องเซตด้วยไหมคะ
ไม่ต้องค่ะ
หรือไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวค่ะ
หรือว่าใช้ได้เลย
เปิด เปิดแล้วใช่ไหมคะ
เปิดแล้วเปิดแล้วก็ใช้ได้เลย โอเค thank you
แต่มันไม่ค่อย work กับหน้าเพจเนาะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะหนูขอแค่ใช้ pointer อย่างเดียวอ่าโอเค โอเคนะคะ คือคือเดี๋ยวคือสั้นๆก็ได้ค่ะ ตรงตรงชื่อเพจนะคะ ถ้าเกิดละเอียดนิดนึงอะค่ะ ถ้าเราขายอะไรอะก็ให้ใส่ชื่อสินค้าไปเลย คือคือวิธีการตั้งชื่อชื่อเพจนะคะ มันต้องดูว่าคุณอะต้องการเงิน หรือต้องการยอดเนี่ย หรือต้องการความดัง มันมีสองอย่างคือต้องการเงิน หรือต้องการความดัง อันนี้คือหนูขอใช้ภาษาแบบ ทั่วไปนะคะ เราจะไม่แบบ brand awareness อะไรเงี้ย คือคือโดยปกติอะค่ะ คือคือถ้าต้องการความดังอะมันคือ brand awareness ภาษาการตลาดนะนะคะ จะมีสองอย่างนะ คือด้วยความที่เราอะค่ะ เพิ่งทำธุรกิจแล้วเราก็ยังไม่ได้มีแบรนด์ การการที่เราตั้งชื่อแบรนด์ตรงชื่อเพจเนี่ย ไม่มีใครค้นหรอก ไม่มีใครรู้จักเราก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่อะค่ะ หนูจะเน้นให้ตั้งชื่อเพจเป็นชื่อสินค้าเลย เพราะถ้ากดคนน่ะต้องการสินค้าเราเขาเข้า Google เขาก็พิมพ์เลยชื่อสินค้า ขายแมส อะไรอย่างนี้เป็นต้นช่วงนี้กำลังฮิต สมมติ ถ้าเราเขียนว่าขายแมสเนี่ย คนค้นใน Google ของเราก็ขึ้นด้วยนะคะ อืม อันนี้สั้นๆเนาะ ก็หลังจากที่ตั้งชื่อเพจเสร็จก็กดดำเนินการต่อได้เลย แต่ว่าเขาให้เลือกหมวด โอเคนะคะ ก็กดข้ามไปได้เลยค่ะ แล้วก็ค่อยไปใส่ ใส่ข้อมูลโปรไฟล์นะคะ เนี่ยเสร็จแล้ว <laughs> เสร็จแล้วนะคะ สร้างเพจ